จอดรถคุยกันหน่อยนะครับ บางท่านขับ Ford 2.0 ไบเทอร์โบรุ่นแรกเนี่ยนะครับเวลามาคาราวานกับผมเนี่ยผมก็จะมี มาตรฐานที่เตือนนะครับผมรู้ได้ไงนะครับก็รู้ได้ครับรู้จากอู่ช่างท็อปนะครับมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายว่าเมื่อรถ Ford Raptor นะครับหรือ Ranger 2.0 เนี่ยพอไปร่วมคาราวานแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ คุยกันตรงๆเลยนะครับแบบงบประมาณไม่มีปัญหาเนี่ยใครขับรถรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องไปเก็บเนี่ยเท่าที่ผมรู้จากช่างท็อปมาเนี่ยนะครับก็ ปั๊มน้ำนะครับ ไม่ใช่ครับไอ้วาล์วน้ำครับวาล์วน้ำไปเปลี่ยนจาก82ไอ้ไปจาก95ของเดิมเนี่ยมัน95ถึง110น้ำมันร้อนเกินไปนะครับก็ไปเปลี่ยนเป็น82องศานะครับ เมื่อจะเปลี่ยนวาล์วน้ำเป็น82ให้เท่ากับรีโวเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนเสื้อเลยเพราะเสื้อ ของ Ranger รุ่นนี้นะครับหรือ Raptor รุ่นนี้โฉมปี 201819 เนี่ยหรือโฉมไหนก็ตามเนี่ยนะมันเป็นพลาสติก นะครับ ไปดักเก็บก่อนเลยนะครับนี่ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับระยะได้สายพานนะครับ ราวลิ้นนะต้องไปจัดการเปลี่ยนเสร็จก็ต้องเก็บฝาหน้าด้วยนะครับเปลี่ยน ต่อมาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเซ็นเซอร์ ครบแสนโลนะครับแนะนำเปลี่ยนเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยวอะไรเนี่ย CMP CKP คู่นี้ต้องเปลี่ยนเห็นไหมครับ3เปลี่ยนแล้วนะครับ3เปลี่ยนแล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ออยเกียร์ควรจะทำแยกนะครับออยเกียร์ควรจะทำแยกเพื่อจะจัดการความร้อนเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์นะครับไม่ให้ร้อนจัดเกินไป รถตระกูลไบเทอร์โบ 2.0 เนี่ยเครื่องเล็ก นะครับแต่พลังความร้อนจัดจ้านมากนะครับเวลาไปคาราวานด้วยกันเนี่ยผมจะวิทยุบอกนะครับผมมี OBD2 ดูนะครับก็จะถามว่าน้ำมันเกียร์เท่าไหร่กันครับผมน้ำเท่าไหร่ครับอย่างน้ำบก.ขึ้นเขาก็จะอยู่86 87ของเขาล่อเข้าไป110 115 118น้ำนะครับน้ำมันเกียร์เท่าไหร่ครับก็ล่อกัน110 100อะไรต่างๆในขณะที่ผมมีออยเกียร์แต่งน้ำมันเกียร์ผมก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวประมาณ80นะครับขึ้นเขาดันขึ้นเขา นะฮะประมาณนี้เพราะฉะนั้น ไอ้พวกนี้ก็ต้องไปจัดการ ออยเครื่องนะครับออยเครื่องของเดิมที่เป็นกระปุกเงินที่มันอยู่ข้างเครื่องเนี่ยถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับไม่งั้นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะแตกเข้าหากันคือของเดิมเนี่ยมันทนความร้อนมานานอย่าลืมนะรถฟอร์ดเป็นรถที่ ระอุด้วยความร้อนมานานมากพอมันเกิน5ปีเมื่อไหร่เนี่ยอาการมันจะล่อแร่ล่อแร่มันจะออกอาการผมถึงบอกหลายครั้งว่าคนที่ขับฟอร์ดนะครับ5ปีถ้าดูแลไม่ได้ต้องขายทิ้งถ้าดูแลได้เก็บงานใช้ต่อยาวเรารู้จุดอ่อนของมันแล้วเราก็เก็บจุดอ่อนของมันนะครับไม่ได้บำรุงแบบบ้าคลั่ง รถที่อยู่ในประเทศอีกเรื่องนึง รถที่ไปคาราวานต่างประเทศอีกเรื่องนึงไปพังในต่างประเทศงานมันจะงอกแล้วจะมีนิยายเรื่องยาวตามมาอีกหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น มาตรฐานในการไป นะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรถใหม่บางคนบอกต้องเปลี่ยนรถใหม่เลยเหรอไม่จำเป็นรถคันเดิมคุณบำรุงให้ดีแต่ต้องบำรุงให้ถึงนะครับไม่ใช่บำรุงไม่รู้เรื่องก็แค่เข้าศูนย์อย่างเดียวไม่พอนะเข้าศูนย์ไม่พอ กรองดีเซลเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยกันหัวฉีดใส่น้ำยาล้างหัวฉีดบ่อยๆหน่อยนะครับตามสเปคเพื่อให้มันไล่ตั้งแต่ถังน้ำมันทั้งหลังเนี่ยไล่มาตามท่อมายังปั๊มนะครับแรงดันดีเซลสูง ผ่านคอมไอ้ราง common rail นะครับเข้าสู่หัวฉีดพวกนี้ถ้ามัน clean เต็มระบบเนี่ยนะครับ กรองเนี่ย ถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ยมันราคาสูงมันลูกอาจจะประมาณ 2,000 กว่าบาทในบางรุ่นไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะครับ คุณคนก็เลยลากนะครับทั่วๆไปอย่างผมนี่ 20,000 โลเปลี่ยนแล้วนะครับ 20,000 กิโลนี่เปลี่ยนแล้วนะครับนะหรือบางคนจะเปลี่ยนพร้อมกรองน้ำมัน เปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องก็ได้ทุก10,000 โลก็แล้วแต่อย่างของโตโยต้ามันลูก500 กว่าบาท มันก็เปลี่ยนได้บ่อยๆนะครับน้ำมันเครื่องนี่แน่นอนครับต้องเปลี่ยน 10,000 โลต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ 10,000 โลศูนย์บอกเท่าไหร่ครับโอ้โหศูนย์บอกนู่น 15,000 นานไปนานไปนะครับน้ำมันเครื่องคือน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ ช่วยนะครับลด แรงเสียดสีหรือต่างๆนะครับเมื่อความร้อนมันสูงตลอดเวลาน้ำมันเครื่องก็อาจจะเสื่อมไวนะครับ 10,000 โลน้ำมันเกียร์อีกโอ้โหฟอร์ดคุยกัน190,000บ้าไปแล้วนะครับ190,000หรือ200,000 กว่านะครับวงการเขาว่า 40,000 โลเนี่ยถ้าผมขับฟอร์ดนะ 40,000 50,000 ผม flushing เปลี่ยน flushing เปลี่ยน100,000 โลเปลี่ยนกรองนะครับ 50,000 เปลี่ยน flushing ไล่น้ำมันเกียร์เดี๋ยวนี้รีโวผมก็ทำอย่างนี้นะครับ 50,000 เปลี่ยนเพื่อถนอมแผ่นคลัตช์ที่อยู่ข้างใน เกียร์ออโต้ไม่งั้นมันจะ เส้นที่มันจะต้อง รื้อยกเกียร์ลงมามันจะได้ห่างไกลอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าน้ำมันเกียร์มันเสื่อมแผ่นคงแผ่นคลัตช์มันก็เสื่อมตามไปด้วยแล้วก็พวกเศษผงเศษสังเกตนะครับ ถอดอ่างเกียร์มาเนี่ยจะมีแม่เหล็กติดเศษผงเศษอะไรมันก็เยอะเยอะตามตรงนั้นนะครับทุกยี่ห้อแต่บางยี่ห้อผมไม่รู้ทำไมเขาถึงพูดแบบ อย่าง BM บอกโอ้โห lifetime warranty ไม่ต้องเปลี่ยนชั่วชาติเลยก็เขาพูดถึงชาติของเกียร์นะชาติของเกียร์จะอยู่ที่8 ปีพังแล้วซื้อลูกเกียร์ใหม่ 300,000 400,000 ก็ว่ากันไปแต่จริงๆมันบำรุงได้นะครับ พวกนี้ก็ต้องบำรุง น้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์ต้องบำรุงไหมก็ต้องบำรุงน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์ศูนย์มันก็ดูแลให้ไหมเขาไม่ดูแลน้ำมันคอมเพรสเซอร์มันมีสิทธิ์แห้งได้คุณก็ต้องตรวจเช็คนะครับแผงคอยล์เย็นที่อยู่ในแผงคอยล์ร้อนที่อยู่ข้างหน้า ไดสตาร์ทก็ต้องดูแลมันมีแปรงถ่านสกปรกมีเป็นขี้มูกเป็นอะไรอุ้ยสกปรกนะครับไดชาร์จสกปรกไหมก็สกปรกอีกนะครับพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่เสื่อมตามกาลเวลาอยู่แล้วเมื่อหมุนก็เสื่อมนะครับข้างในจริงๆยังมีโบโวอีกนะมีแปรงถ่านอีกนะครับในห้องโดยสารเนี่ยหมุนก็เสื่อมหมุนก็เสื่อมไปเรื่อยๆไล่ต่อมานะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับถ้าใช้งานหนักปีนึงเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถคาราวานต่างประเทศถ้าอยู่ในประเทศ2 ปีเปลี่ยนครั้งก็ได้น้ำยาหม้อน้ำก็สดใหม่เสมอนะครับใครไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเม้นไม่ต้องเม้นนะครับผมพูดถึงว่าคนที่เงินไม่มีปัญหานะครับก็สามารถบำรุงได้คนที่ใช้ฟอร์ดจำไว้นะ การเงินต้องไม่มีปัญหานะคุณใช้รถที่สเปคที่มันรู้สึกว่าเป็นของยุโรปเนี่ยนะครับ มันเป็นอเมริกาเนี่ยนะครับมันเป็นสเปคที่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เข้ากับบ้านเราที่เป็นเมืองร้อนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาบางทีไปศูนย์อย่างเดียว บางทีมันก็ไม่พอนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายอย่างเงี้ยก็ต้องไล่เปลี่ยนนะถ้าเป็นโฟร์วินเฟืองหน้า น้ำมันสโลแล้วก็เฟืองท้ายก็ต้องไล่เปลี่ยนอีกนะครับโอ้โหมันมีหลายรายการที่ต้องบำรุง ค่อนข้างเยอะพอสมควรเมื่อรถ5ปีเมื่อคุณเก็บงานอย่างนี้ถามว่าใช้เงินเท่าไหร่มันอาจจะใช้เงินงบประมาณแสนแสนก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับลูกปืนล้อจำเป็นต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้ามันเริ่มหอนแล้วมันเริ่มอะไรต่างๆนะครับถ้ามันเป็นล้อไปล็อกในต่างประเทศยุ่งนะครับนิยายเรื่องยาวเกิดแต่ถ้ามันอยู่ในเมืองไทยอยู่ในแม่ฮ่องสอน อยู่จังหวัดไหนที่คุณไปเที่ยวมันก็แค่อยู่ในเมืองไทยไงมันก็ทุกอย่างมันก็ยังจิ๊บจิ๊บนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ไปอยู่เมืองนอกนิยายเรื่องยาวเกิดขึ้นมาแน่นอน นะ ผมก็จะมีนะครับเวลาเดินทางต่างประเทศเนี่ยนะครับผมจะมีมาตรฐานของผมนะครับเขียนไว้ผมจะไม่พูดว่าให้ดูแลรถมาอย่างดีคำนี้มันกว้างออกทะเลมากผมจะเขียนเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 ยาว2หน้ากระดาษ A4 นะครับเพราะผมเอาประสบการณ์ที่ผมผ่านพบมาเนี่ยแล้วก็คลุกคลีอยู่กับอู่เนี่ยมาถ่ายทอดเข้าไป ผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะป้องกันนะครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่วัดดวงคาราวานไปต่างประเทศไม่วัดดวงนะครับคุณอย่าเอาน้ำมนต์หลวงพ่อกับสีกากอฟมานะครับมันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ดวงเราไม่วัดแต่เราวัดจากการบำรุงรถยนต์ของเราเองและทุกอย่างมันก็ perfect นะครับมันมีอีกหลายเรื่องจุกจิกเรื่องยางอะไหล่เรื่องน็อตล้อนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับเรื่องน้ำมันเบรกนะครับ โอ้โห สัพเพเหระนะครับถ้าคุณดูแลรถยนต์ได้ รถยนต์คุณก็เดินทางได้10ปีดูแลได้ดีก็โอเคแต่10ปีคุณดูแลครบทุกชิ้นไหม ทุกส่วนไหมบางคนหม้อน้ำก็20ปียังใบเดิมอยู่แล้วคุณก็สรุปว่ามันยังดีอยู่ข้างในมันมีคราบมีตะกงมีตะกันอะไรหมดแล้วขนาดน้ำกินที่บ้านเรานะครับใส่ถังเข้าไปใช้ไปนานๆน้ำบริสุทธิ์น้ำกรอง RO ออกมายังมีคราบ เขียวๆข้างในถังก็ต้องเอาไปล้างมาเหมือนกันในตัวรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับก็ต้อง มีการดูแลนะครับมีการดูแลทุกอย่างอะไรนะจำไว้นะครับ เสื่อม ไปตามกาลเวลาและเสื่อมไปตามวงล้อที่มันหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปทุกอย่างมีของเสื่อมหมดแม้กระทั่งสายไฟนะครับอย่างสปอร์ตไรเดอร์ของผมเนี่ยโอ้โหทำนู่นทำนี่มาหมดสายไฟกรอบอีกกูนะครับแตะตรงไหนมันก็แตกแตะตรงไหนมันก็แตกรถ22ปีแล้วไงนะครับคุณจะมาบอกว่าผมแต่อันนั้นผม รถมันใช้ในประเทศไม่เท่าไหร่ขับขำๆอยู่แถวนี้เสียในเชียงใหม่ตรงไหนก็จอดตรงนั้นเดี๋ยวก็เรียกรถสไลด์มานะครับแต่สำหรับรีโวคันนี้ไม่ได้นะครับไปเสียในมองโกทำยังไงหมื่นโลนะไปเสียในทิเบตทำยังไงไปเสียในซินเจียงอุยกูร์ทริปพวกนี้ว่าเป็นหมื่นโลทั้งนั้น นะงานมันไม่สนุกเลยนะครับแล้วเสียเขาเสร็จก็ต้องไปหาอู่เขาทำได้จริงหรือเปล่าในต่างประเทศหรือ A เจอ B หรือไอ้ตรงนี้แตกยิ่งเป็นงานพลาสติกด้วยนะ คุณกำลังจะขยับตรงนี้แค่ ถอดสายยางน้ำเนี่ยโอ้โหพลาสติกแตกคายางมาเลยนะครับเพราะมันร้อนจนผนึกกันมาถอดมาปุ๊บชิปหายโทษตรงนี้พูดอะไรชิปหายแล้วแม่งคอน้ำหักคามือเลยอ้าวคราวนี้อะไรไม่มีงานงอกเลยครับผมงานงอกเลยงานเล็กๆก็กลายเป็นงานใหญ่ๆเพราะจริงๆไม่ได้ถอด ต้องการถอดในตรงนี้แต่ไออุปกรณ์ตรงนี้มันไปขวางอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับมันก็ต้องมีการรื้อแหวก ถ้าฟังผมนะท่านก็จะเข้าใจนะครับ ก็อย่าไปฟังเกรียนข้างบ้านนะครับที่พวกเม้นบอกโอ้ไม่จำเป็น over action ไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยชอบหน้าหรอกนะครับไล่มันทุกวันนะไล่มันออกจากเพจไล่มันออกจากชีวิตผมมันก็ยังวนเวียนเข้ามามาเม้นมาอะไรต่างๆก็บล็อกกันไปนะครับผมเอาคนที่เชื่อถือก็ ว่ากันไปนะครับผมและถ้าสนใจนะครับ คาราวานทริปคาราวานในต่างประเทศมากับบก.ครับคัมภีร์การดูแลรถเรามีให้อยู่ในไลน์กลุ่มกันอยู่แล้วเต็มๆเลยครับผมสวัสดีครับ